บายใจกันไปคุณผู้ชมค่ะมาข่าวนี้กันต่อดีกว่านะแลนดิงสู่ประเทศไทยแล้วจ้า
ค่ะ โอ้ยังไงจ๊ะ
ไผเอ่ยไผเอ่ย
ติดมาจากข่าวเมื่อกี้
โอ้
เออก็ว่าอยู่
นะ นักร้องหนุ่มลูกทุ่งหมอลำค่ะพี่ต้อยหมวกแดงนั่นเองคุณผู้ชมค่ะเจ้าของเพลงฮิตบอกว่าอย่าขอ
ค่ะ
ขอหมอลำ
หมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำนะคะ
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำละคลำแบบไหน
โอ
แบบนี้เลยแบบที่คุณขวัญร้องเลยนะ
้
เออ
คะเพลงฮิตเพลงดังคุณผู้ชมจำกันได้ไหมพี่ต้อยเนี่ยเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตไปนู่นไปอังกฤษนะตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาอันนี้มันเดือนอะไรแล้วพี่ไปอยู่ไหน
โอ้โห ยังไม่
เมษา
มาทำไมมากลับช้าจัง
6 เดือนแล้วว่าเออ
หลายคนบอกทำไมพี่กลับช้าจังนะฮะ
ยังไม่
ระหว่างที่แสดงคอนเสิร์ตอยู่อังกฤษเนี่ยมีทยอยส่งคลิปการแสดงมาฝากบันเทิงไทยรัฐกันตลอดเลยแต่พอเดินกลับมาถึงไทยนะเราก็ขออัปเดตหน่อยว่าพี่หายไปไหนพี่ไปนานไปหรือเปล่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้บอกกับเราว่าดีใจแล้วก็มีความ
ค่ะ
มีงานอื่นๆติดต่อเข้ามาอีกในช่วงระหว่างที่รักษาตัวเสร็จใช่ไหมคะ
สุขมากที่ได้มีโอกาสไปทัวร์คอนเสิร์ต เห็นรอยยิ้มพี่น้องชาวไทยที่นั่นนะคะคือเดิมทีอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนจะไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยไป4 เดือนแต่ไปไปมาๆที่ต้องอยู่6
โอ้
เดือนเนี่ยไม่ใช่อะไร
อา
ไม่ใช่ไม่คิดถึงเมืองไทยนะ
ค่ะ
คิดถึงแต่ว่าติดโควิดอยู่นู่น
อ๋อเหรอ
โอ้โฮ
โอ
ก็เลยอยู่นา
คิดว่าเหตุผล
้
นไปหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
อะไร
แพ
ซีซั่นนี้พี่ไม่รอดนะคะติดโควิดไปเรียบร้อยเลยแต่ก็โชคดีที่อาการไม่หนักเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ต้อยหมวกแดงกันหน่อยจ้า
้
น้องที่บ้านที่อังกฤษติดโควิด
อ๋อ
โอไมครอนนี่แหละมั้งคิดว่านะแล้วพี่ต้าก็อยู่นั้นก็ติดด้วยทีเนี้ยก็ไม่รอดพี่ก็ติด แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
พี่ทานยา ฟ้าทะลายโจร
เอายาไปเอง
9วันก็หาย
ถามถึงเรื่องการทัวร์คอนเสิร์ตที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะความสนุกสนานได้ไปทัวร์
ต้องบอกว่ามันมาก <laughs> หลายรสชาติมากภายในปีนี้ทำเพลงใหม่หนึ่งเพลง
ค่ะ
ไปอีกสัก2 ปีข้างหน้าค่อยไปใหม่ตอนนี้พี่กำลังเคลียร์เนื้อเพลงอยู่เพราะมีอาจารย์แต่งเพลงแต่งมาพี่กำลังเคลียร์ เนื้อเพลงใส่คอร์ดใส่อะไรก่อนก็จะกะว่าจะเรียบเรียงเพลงเองก็เลยก็เดี๋ยวพอ ทุกอย่างลงตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ดูคิวเข้าห้องอัด
อืม
เข้าห้องอัดเสร็จปั๊บก็จะดูคิวถ่าย MV
อืม
คือภายในปีนี้
เอาเป็นว่ากลับมาแล้วแฟนๆหายคิดถึงแน่นอนนะคะหลังจากนี้ปล่อยผลงานมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ ใช
อนาคต่อาจจะมีต้อยหมวกแดง World Tour ก็ได้คุณผู้ชม
นี่
นะคะคุณผู้ชม